จะ3 ทุ่มแล้ว ไปเป็นคนที่แต่งตัวกับอาบน้ำรวมกันไม่เกิน30 นาทีอะ ขอบคุณคุณดาดาด้าครับ ขอบคุณคุณเมย์ด้วย ขอบคุณคุณจิรนันท์ขอบคุณคุณจ้ำ ตั้งแต่ออกคอนเสิร์ตมาชอบคอนเสิร์ตที่ไหนมากที่สุดตามจริงก็ชอบทุกที่เลยนะ ชอบทุกที่ที่ได้ไปเจอพี่ๆทุกคนนะ ทุกครั้งไปจะชอบร้องเพลงผิด แต่เวลา เห็นพี่ๆยิ้ม แล้วก็ ร้องช่วยกัน มันก็ทำให้ความเขินตรงนั้นมันหายไปจริงๆเลยนะทุกพี่ๆทุกคน ไม่ใช่ว่า มันเหมือนมีกำลังใจขึ้นมาฮึบขึ้นมาปุ๊บ อย่างแสงสุดท้ายวันแรก หาที่ขึ้นไม่ได้เลย เอียในหูเนี่ยมันไม่ออกไปเลย มันขัดขัดปุ๊บ โอ้เปิดคนแรกทำไงเนาะมองหน้าป๋าเติ้งปุ๊บ เอาอะกั้นใจขึ้นไปป๋าเติ้งป๋าเติ้งไป แล้วก็ร้อนแล้วมันนะขึ้นปุ๊บโอ้ เหมือนไปคนละจังหวะไปคนละดนตรี แต่วันที่สองก็ตั้งใจทำให้มันดีกว่าเดิม มันก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอหนึ่ง อุ้ยขอบคุณรถตุ๊กๆครับจากพี่4426 ขอบคุณพี่กระเตนนะคะพี่กระเตน จัดรายการอีกวันไหน จัดรายการ วิทยุเหรอทุกวันอังคารครับ เดี๋ยวขออีกหนึ่งบทข้อความแล้วกันก่อนจะส่งท้ายกันไป ก็ให้หายคิดถึงสกาล่าไม่มีไลฟ์สดครับแต่วันนี้ไปเจอแอดมินมาแอดมินน่ารักมาก แอดมินมีของฝากให้ด้วยอุ๊ยมีของมาอวด มา เดี๋ยวผมว่าจะอัดคลิปขอบคุณพี่หนุ่มกะลาด้วย พี่หนุ่มกะลาเอ้ยใครส่งอะไรมาขอบคุณนะครับ นี่จะเป็น พี่หนุ่มกะลาฝากไว้ให้ แอดมินสกาล่าบอกว่าพี่หนุ่มกะลาฝากไว้ให้พร้อมกับเซ็นลายเซ็น มอบให้ไป พี่หนุ่มกะลาถือเป็นไอดอลของไปคนหนึ่งเลย ชอบเสพผลงานเพลงชอบ ทุกๆอย่าง บางทีมีไอดอลที่เป็นแบบ เวลาขึ้นเล่นหน้าเวทีผมจะชอบดู พี่หนุ่มกะลาเล่น เหมือนกับน้อง เห็นพี่หนุ่มกะลา มีขาไม้ตัวหนึ่งใช่ไหม เราก็ลองดูวันนั้นอยู่ร้านเขามีขาไม้อ้าวลองเอาขาไม้มาดูทำแบบพี่หนุ่มกะลา <laughs> แล้วก็มี ที่แอดมินสกาล่าทำให้นะตัวนี้ เป็นค่าหัว มังคีดีลูฟี่อ่ะแต่เป็นหน้าไป ขอบคุณพี่หนุ่มกะลามากๆนะครับ ที่เนี่ยฝาก ตัวนี้ไว้ให้ปาย คือปายไปเซ็นที่เดียวกันกับที่พี่หนุ่มกะลาเซ็นตัวนี้ให้เลยนะ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับ คือเป็นอะไรที่มันภาคภูมิใจ นิ้วโดนประตูหนีบครับ คนแปลกหน้าที่รักมาก ขอบคุณคุณตุ้ยนุ้ย แต่กีตาร์ไม่มีที่แรกเอาคูเลเล่ขึ้นมาแล้วครับแต่น้องแซกยืมไปก่อน ขอบคุณคุณแนนด้วยนะครับ ขอบคุณคุณน้องครับ เดี๋ยวอ่านหนึ่งวลีแล้วก็จะส่งทุกท่านก่อนที่ไปจะไปเตรียมตัว ไปถล่มสกาล่ากันวันนี้ ขึ้นคอน4 ทุ่มครับ บางคนชอบทะเล บางคนกลับชอบภูเขา บางคนอาจจะชอบอยู่เฉยๆ ถึงคนอื่นจะบอกว่าผิด แต่ถ้าทางไหนที่เราชอบ เราก็ควรเลือกเดินไปทางนั้น มันต้องมีล้มบ้างเพื่อให้เราไม่เดินเร็วเกินไป จนไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ในระหว่างที่ล้ม มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเรียนรู้ เพื่อไม่ให้ล้มอีก สิ่งข้างทางที่เราเจอ มันก็เป็นบทเรียนที่สวยงามเสมอ ถึงแม้มันจะต้องร้องไห้บ้าง นี่คือเรื่องระหว่างทางที่เราจะต้องเจอกันทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณตุ๊กตาเต้นๆเมื่อกี้ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งวลีแล้วกัน ผมชอบในที่ปลายมาร์กไว้ตอนหายไปไหนไม่รู้ ขอบคุณคุณโน้ตด้วย ไปอาบน้ำแต่งตัวเอ้ยมีคนไล่ไปอาบน้ำแต่งตัวด้วย ขอบคุณคุณมี่ พรีมมี่เหรอ ขอบคุณคุณจิ๊บ คุณจิ๊บชุดนอนนะครับ วันนี้อย่าเพิ่ง จี้จี้คอคืออะไรอะ ในวันที่เราเจอเรื่องแย่ๆคงเหมือนตอนที่ฝนตก ในเวลาที่เราซักผ้า ถึงเราไม่อยากให้ตก แต่มันก็ไม่เคยห้ามได้ ความเศร้าในแต่ละวันก็เหมือนกัน เราเลือกที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเข้าใจมันได้ ในเมื่อเราเลือกที่จะให้แดดออก หรือเลือกให้ฝนตกไม่ได้ ก็จงเลือกที่จะรอจนกว่าแดดจะออกอีกครั้ง รอฝนเคลื่อนไปแล้วค่อยเริ่มใหม่อีกครั้ง เพราะฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ